สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เรามีความภูมิใจที่จะได้นำเสนอเรื่องราว และประสบการณ์ชีวิตที่น่าสนใจของแขกรับเชิญ ซึ่งถือได้ว่าแขกรับเชิญของเราท่านนี้เป็นสุภาพสตรี เป็นผู้หญิงนักสู้ชีวิต และเรื่องราวชีวิตของเธอนั้นเป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมติดตามชมรายการของเราไปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ท่านจะได้พบกับแง่คิดที่หลากหลายมุมมอง และที่สำคัญก็คือท่านจะมีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างแน่นอนครับ ผมกำลังกล่าวถึงนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จอย่างมากในธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีน นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Grand Paradise คุณศรีนวลนาใจคงครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ เมื่อกี้แนะนำบอกว่าเป็นผู้บริหารหญิงที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ถือว่าเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วผมเนี่ยมักจะเรียกส่วนตัวเรียกอาจารย์ศรีนวลนะครับ เรียกพี่ศรีนวลเพราะว่าเป็นอาจารย์ด้วยนะครับ แต่ท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยบางคนรู้จักอาจารย์อยู่แล้ว แต่ว่าบางคนที่เพิ่งชมรายการของเรา อาจจะอยากรู้จักกับชีวิตส่วนตัวของพี่มากขึ้นนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางเรื่องบางราวอาจจะไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เพราะฉะนั้นในรายการของเราเนี่ยเรามีกฎอยู่ข้อหนึ่งฮะ ก็คือเราจะไม่มีความลับบนเวทีนี้ในห้องส่งแห่งนี้ดีไหมครับ
ดีค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นทุกๆคำถามครับท่านผู้ชมครับ ผมจะเป็นตัวแทนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในการที่จะสอบถามเรื่องราวเราย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งครับ อาจารย์จริงๆแล้วพื้นเพเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เป็นคนจังหวัดลำปางค่ะ
เป็นคนเหนือ
คนเหนือ
นะครับอยู่ที่จังหวัดลำปาง ช่วยเล่าชีวิตในวัยเด็กให้ฟังสักนิดหนึ่งสิครับ ตอนนั้นเด็กหญิงศรีนวลนาใจคง อ่า ชีวิตสมัยเป็นเด็กๆ ชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ชีวิตเด็กๆตอนดิฉันก็ประมาณอายุห้าขวบนะคะ ดิฉันก็เสียคุณพ่อไป
อ๋อ
นะคะ ก็เลย ชีวิตก็เลย
ก็เรียกว่าต้องต่อสู้มาตั้งแต่เด็กนะครับ
ต่อสู้
แล้วเรามีพี่น้องกันกี่กี่ท่านครับ
มีสามท่านค่ะ
สามท่าน นี่โทษนะครับ หลังจากที่คุณพ่อเนี่ยจากเราไปตอนนั้นเนี่ยเรายังเด็กมากนะฮะ อายุห้าขวบ จะว่าไปแล้วเราก็อยู่กับคุณแม่
ค่ะ
แล้วที่บ้านตอนนั้นคุณแม่เนี่ยเขาเลี้ยงดูเราคุณแม่ท่านทำอาชีพอะไรฮะตอนนั้น
ค้าขายในตลาดค่ะ มีโรงสีด้วย
ครับ มีโรงสีด้วยครับ เราก็ชีวิตเราก็เรียกได้ว่าคุณแม่ดูแลมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
แต่เห็นว่าพอพออยู่ไปสักพักหนึ่งคุณแม่ก็ได้มีโอกาสมีครอบครัวใหม่ด้วยเช่นกัน
ค่ะ เช่นกัน
นะครับ แต่ท่านก็ยังดูแลเรา
ดูแลอยู่ฮะ
ตอนเด็กๆเราก็เหมือนกับว่า ไปเรียนหนังสือกลับมาเราต้องช่วยเขาค้าขายด้วยไหมครับ
เรียนหนังสือ ช่วยค่ะขายของด้วยค่ะ
ช่วยด้วย ตอนเย็น
ค่ะปิดเทอมก็ยังค้าขายอยู่ฮะ
ครับ ครับ
นะคะไม่ได้อยู่เฉยๆเพื่อที่จะเอาเงินตรงนั้นมาเรียนหนังสือด้วยฮะ
ครับ ตอน ครับเราเหมือนเราเราพึ่งตัวเองเป็นเป็นหญิงแกร่งมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
สามคนพี่น้องนี่เป็นคนโตหรือเปล่าฮะ
ไม่ฮะเป็น มีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็มีน้องชายคนหนึ่งเป็นคนกลางค่ะ
มีพี่สาวคนหนึ่ง เราเป็นคนกลางเราเป็นคนกลางเราก็เรียนหนังสือช่วยแม่ค้าขายทำอย่างนี้มาจนกระทั่งเราเรียนไปเรื่อยๆเรียนจบ
เรียนจบค่ะ มัธยมสาม
โอ้ผมกำลังนั่งนึกถึงเด็กคนหนึ่งนะห้าหกขวบนี่เริ่มต้นช่วยเขาค้าขายเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
จนกระทั่งจบมัธยมปีที่สามเนี่ยประมาณสิบสี่
ค่ะ
สิบห้าแปลว่าสิบปีในช่วงนั้นเนี่ยเราเป็นเด็กที่เรียนด้วยค้าขายด้วยเรียนด้วยค้าขายด้วยมาตลอดระยะเวลาสิบปีได้มีโอกาสไปเที่ยววิ่งเล่นตามประสาเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปของของคนลำปางไหมฮะเรียนเสร็จไปเที่ยวไปเล่นเตะเตรมีไหมฮะ
ค่ะ ไม่มีโอกาสเลยฮะ
ไม่มีเลย
ได้แต่ทำงานอย่างเดียว
ปิดเทอม
ปิดเทอมก็ทำงานอย่างเดียว
ก็ทำงานวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ก็ทำงานฮะ
ก็ทำงานแปลว่าจันทร์ถึงศุกร์เรียนตอนเย็นทำงานเสาร์อาทิตย์หยุดทำงานปิดเทอมเสร็จทำงาน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ชีวิตสะกดคำว่าทำงานมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
ค่ะ
ตอนเด็กๆทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะประกอบอาชีพอะไรโตขึ้นมาบางคนก็อยากเป็นครูอยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาลอยากเป็นตำรวจเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะตอนนั้นเด็กหญิงศรีนวลค้าขายอะช่วยที่บ้านผมถามนิดนึงว่าลึกๆเป็นคนชอบค้าขายหรือมีอาชีพในฝันที่ตัวเองเนี่ยตั้งใจว่าอยากจะทำหรือเปล่า
คือช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยคุณแม่มาตั้งแต่เด็ก ก็จบแล้วก็เรียนหนังสือต่อนะคะ
ครับ
ก็ทำงานด้วย เรียนหนังสือด้วยจนกระทั่งจบครู
อ๋อเลือกที่จะเรียนสายครู
ค่ะ
นะตอนที่เลือกจะเรียนสายครูเนี่ยเพราะว่าชอบอาชีพนี้อยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
ก็ไปตามเพื่อนฮะ
อ๋อไปตามเพื่อนเพื่อนชวนบอกเออไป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 เรียนสายสายครูกันเถอะจบออกมาก็จะได้เป็นครู
ตามเพื่อน ค่ะ
อ่าเราก็ไปสมัครสอบ
ค่ะ
เรียนได้เรียนทางด้านสาขาไหนจากที่ไหนฮะ
เรียนจากมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
ราชภัฏเชียงใหม่นะครับจบออกมาก็ต้องไปสอบบรรจุตาม
ค่ะ สอบบรรจุค่ะ
ตามตาม step เลย
ค่ะ
ครับ
ตอนขณะที่เรียนหนังสือก็เรียนครูก็ทำงานไปด้วย
ครับ
ขายหนังสือไปด้วย เอาหนังสือเอาเงินที่จากตัวนั้นแหละเอามาเรียนหนังสือจนกระทั่งจบ
อืม ครับ
นะคะปีที่สี่ของมหาลัยราชภัฏค่ะ
ครับเรียกว่าหาเงินนี่ผมใช้คำว่าเป็นเด็กที่หาเงินเองอ่ะตั้งแต่เล็กๆเลยจนกระทั่งเข้าสู่ระดับมหาอุดมศึกษานะครับขายหนังสือที่ว่านี่เป็นหนังสือยังไงฮะตอน
ค่ะ เป็นหนังสือร้านสุริวงศ์บุ๊คเซ็นเตอร์ที่เชียงใหม่เลยค่ะ
ครับครับ
ร้านใหญ่เลยนะคะ
ครับไปทำงานที่นั่น
ที่นั่นค่ะ
ครับหารายได้พิเศษ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่พิเศษละเรียนได้เงินก็มาเรียนหนังสือจริงๆเลยค่ะ
โอ้โห ถือว่าจ่ายค่าทงค่าเทอมเอง
ค่ะค่ะ
อืมสุดยอดจริงๆครับทีนี้เราเราเราเริ่มต้นสอบบรรจุและเราก็ได้บรรจุรับราชการ
ค่ะ
ที่แรกเนี่ยที่ไหนฮะ
ที่โรงเรียนบ้านป่าในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ที่บ้านป่าไหนอำเภอพร้าว
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
จะว่าไปเราเราเป็นคนลำปางแต่เราก็ไปอยู่ที่
ค่ะ อำเภอพร้าว
อำเภอพร้าวไกลกันสักกี่กิโล
ประมาณร้อยโลค่ะ
ร้อยร้อยร้อยกิโล
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราก็ไปสอนหนังสือดูชีวิตน่าจะมีความสุขดีนะครับได้ได้ได้เรียนในสาขาที่มีเกียรตินะจบออกมาสอบบรรจุก็ได้ได้รับราชการก็เป็นครูมาโดยตลอดแต่จนกระทั่งว่าชีวิตเนี่ยต้องต่อสู้อีกครั้งหนึ่งตอนที่เริ่มต้นมีครอบครัว
ค่ะ
ใช่ไหมครับไปพบรักกับคู่ชีวิตที่ไหนฮะ
ค่ะ อ๋อเรียนหนังสือด้วยกันค่ะ
เป็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันครับ
ค่ะ
แล้วก็พอเรียนจบเขาไปสอบ
สอบที่อำเภอพร้าวเลยค่ะบรรจุที่อำเภอพร้าวเลย
แล้วก็ บรรจุที่เดียวกันด้วย
ค่ะเมื่อก่อนท่านก็เป็นทหารอากาศ
ครับ
เรียนหนังสือด้วย
ครับ
พอจบครูเสร็จก็ไปบรรจุด้วยกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่เดียวกันด้วย
ที่เดียวกันด้วย
ก็เลยตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันไป
ค่ะ
นะครับแต่เห็นว่าชีวิตของอาจารย์เนี่ยเริ่มต้นที่จะต้องวางแผนมากขึ้นหลังจากที่แต่งงานหลังจากที่มีครอบครัวก็ตรงที่ว่าพอเริ่มมีลูกช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าทันทีที่มีชีวิตคู่และทันทีที่มีลูกแล้วเนี่ยการดำเนินชีวิตหรือการวางแผนเนี่ยมัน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 เปลี่ยนไปยังไงบ้าง
คือตัวดิฉันเองก็มีความคิดอยู่ทั้งตั้งแต่เป็นเด็กว่า พอเป็นครูปุ๊บก็ต้องพยายามหาอาชีพเสริม เพราะเราไม่มีอะไรมาก่อน
ครับ
รถก็ไม่มีขี่
ครับ
ที่นอนก็ยังไม่มีนอนเลยนะคะไปเป็นครูใหม่ๆนี่ก็ ใช้ผ้าห่มเนี่ยเป็นผ้าปูที่นอน นะคะ
และพักที่ที่บ้านพัก
พักบ้านพักเก่าๆของโรงเรียนนะคะซึ่งไม่ไม่มียังไม่มีบ้านพักเป็นบ้านพันโลง
ครับ ครับ ครับ
นอนที่นั่นก็พยายามหาอาชีพเสริมทำ
ครับ
นะคะที่แรกก็เอ๊ะคิดจะทำอะไรนะ ก็เห็นชาวบ้านเขาปลูกยากัน
ครับ
ก็เลยทำตามเขาแต่เรามาคิดว่าเอ๊ะเราทำปลูกยาเนี่ยยาสูบเนี่ยมันไม่ตรงกับอาชีพที่เราทำอยู่
อืม อ่ามันไม่ไปด้วยกันนะ
ไปไม่ไปด้วยกันก็เลยเลิก
ครับ ครับ
เลิกก็เลย ตอนนั้นก็นะคะหาหางานใหม่ก็คือทำขนม
ครับ
นะคะก็เพื่อที่จะขายให้เด็กๆนั่นแหละขายก็ตอนเย็นก็ทำเสร็จแล้วก็เอาไปส่งขายตามบ้านตามหมู่บ้านอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะก็ได้เงินได้ทองมาก็พอจุนเจือครอบครัว
ครับ
นะคะก็มีก็ เนื่องจากเราไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ขับเราก็มีมอเตอร์ไซค์ขับ
อืม
จากไม่มีอะไรเราก็มีเพิ่มขึ้นมาทีละอย่างสองอย่างไป
เป็นคนที่ทำแต่ว่าไปเรียกว่าทำสองอาชีพ
ค่ะ
รับราชการครูสอนหนังสือไปแต่ว่าทำขนมขายไปด้วย
ค่ะ
นะก็ทำให้เราเก็บหอมรอมริบได้
ค่ะ
นะมีสตังค์มาจุนเจือครอบครัวมากขึ้นขนมที่ทำขายนี่เป็นพวกไหนฮะ
ค่ะ พวกข้าวเกรียบกุ้งค่ะ
ข้าวเกรียบกุ้ง
ค่ะถั่วดินทำเองค่ะ
ทำ ทำ ทำเองเลยตอนตอนนี้ถ้าให้ทำนี่ยังทำได้อยู่
ทำเองเลย ทำได้ค่ะ
จะมีสูตรทุกอย่างเลยโอ้โหไว้วันหลังช่วยทำให้ทานด้วยนะ
ทุกอย่างหมดค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเราเก็บสตางค์ได้ก้อนหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์ละมีรถละตอนนั้นมีมีลูกหรือยังฮะ
ค่ะ ตอนนี้เริ่มมีลูกค่ะ
อ่าเริ่มมีลูกละเห็นว่าพอพอพอทันทีที่มีลูกเนี่ยจากค้าขายขายขนมเนี่ยความคิดมันก็เริ่ม
ค่ะ
เริ่ม เริ่มเริ่มเติบโตมากขึ้นด้วย
ค่ะ
เราเริ่มมองว่าการขายขนมอย่างเดียวเนี่ยเพียงพอไหมกับการสร้างอนาคตของลูก
ไม่เพียงพอค่ะเพราะว่าการทำขนมนี่ก็คือ เราได้เราได้ใช้ได้กินได้ทำบุญแต่ไม่ได้เก็บ
ครับ อ่า
นะคะก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะทำอะไรนะ ก็คิดเหมือนกันฮะทำทุกอย่างที่ที่ว่าเห็นได้เงิน
ครับ
นะคะทำได้สิบห้าปีขนมนะคะ
ยกยกยกตัวอย่างได้ไหมฮะว่าเราทำขนมมาสิบห้าปีแต่ระหว่างที่ทำขนมเราคิดอยู่ด้วย
ค่ะ
ว่ามันไม่เหลือเก็บ
ค่ะ
ได้กินได้ใช้แต่ไม่เหลือเก็บเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดหาหนทางอย่างอื่นที่จะทำได้รายได้เพิ่ม
ค่ะ ไม่เหลือเก็บ
ตอนนั้นเราก็มองหลายๆอาชีพเหมือนกันใช่ไหมครับ
มองเหมือนกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับอาจารย์ศรีนวลกันต่อนะครับว่าการที่เธอสร้างครอบครัวใหม่มองหาอาชีพใหม่ๆหารายได้พิเศษเพราะว่าเธอต้องการที่จะมีเงินเก็บนั้นในที่สุดแล้วเธอเลือกทางเดินในชีวิตอย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะครับ